ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มือนี้มาการแมงครับ แมงจิ้งดีด เยอะมากเลยครับอยู่เนี่ย นี่ครับตัวของเพิ่น นะครับมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวตู้ยีพามาการเมืองนี่ครับตัวหนึ่ง ท้องเลยครับตัวนี้ ฮึบนี่ได้แล้ว นี่ครับ มึงไข่เพิ่นครับ เอาไปทอดกรอบๆพี่น้องแซ่บ นี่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  ปุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาขับซอย ไม่ได้ ได้ละ
ใจละ
อืม
ตัวใหญ่
อึ๊บโอ้ยเอาเลยคุบเลยเขา คุบ คุบคุบคุบ เดี๋ยวเดี๋ยวตกออกตัวนี้ อึ๊บ เออ ได้เยอะแล้วครับ เอาไปทอดกรอบๆแซ่บๆ หลายอยู่ครับ เขาได้อยู่ การอยู่นี่แหละครับน้าเจ้าของนี่แหละ ตัวของเพิ่น ไข่เต็มท้องเลยแล้วนี่ได้อยู่ประมาณ เกือบร้อยแล้วครับนี่ ถึงร้อยแล้ว
นี่แหมเนี่ย
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวตัวใหญ่เนี่ยมีไข่นี่ ขาวนี้ ฮึบ อืม โอ้ หลายบ่มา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 ตบใส่กันสาม
ใส่แม่แป้ง อยู่กับเรา
มากระตบซอย
เอาไหมไหม
<laughs> หากระตบซอยพี่น้อง
เออเออเออ มันเอามันน้องมัน
โอ้มวนคักนี่
น้องมันเออ
มันไข่ดูมันไข่ดูพูดอ่ะ ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ มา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  สองสองสอง สองมือเลย ฮึบ เอ้ยโอ้ตับตา เดี๋ยวตัวนึง ตัวนึงบินตำตา เด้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 ขาวยายเด้อ ฮึบ มา กระตบไป <laughs> ขาวตบไป ได้สอง นี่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 เห็นไหมนี่ อืม ใส่มือตบเอาเลยพี่น้อง โอ้ได้เยอะแล้ว โอ้ตบไปให้เลย
มากันเลย ดีให้
นี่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  เกี่ยวเวียนอยู่นี่ไม่ต้องไปใส่นี่ ได้ละได้ละ พี่ตัวนึงอ่ะโอ้ เขาเอาดับออก มึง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  ปึ๊บ นี่ ได้อีกตัว โอ้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ เออ ปึ๊บได้วะได้ โอ้ตั๊กแตนนะตั๊กแตน ตัวนี้ตัวคู่ นี่ลูกน้อยมั้งครับลูกน้อยก็หลายอยู่ โอ้ย โอ้ โอ้ย ใช่ละ อืม โอ้สองมึงเนี่ย นี่สองแป้ง มาตบใส่กันเนี่ย
แป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาหยัด อืออือ ใช่ป่ะเอามาฮะดารามาเอามาให้พ่อเร็วเออมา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 
พี่พี่
มามามาใช่ป่ะ โอ้มาขับซอย
กินละ
<laughs> เด้ได้เด้ ดาราขับไป โอ้ดีอย่างนึงครับหมาขับซอยพี่น้องเอ้ยนี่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 สองมึงนี่ เป็นนี้สำ อึ๊บ อึ๊บ โอ้เก่ง อยู่นี่ ฮึบ ฮึบ โอ้เอาเลยดำ เอาเลยดำ ได้ปะ นี่นี่นี่มึงออก
ดำ ดำอืม
สละ โอ้หลาย
อืม
โอ้ยมันเป็น
อืมอืม
มันต้องมีนะตบบ่
ดาราดารา
เป็นจริง มึงพี่น้องมึง เครื่องขวด
ว่าเบิ่งบักดาราได้ พุ่นน่ะ
อืม มาคัดไปให้ นี่ตัวนึง ใช่คิดแบบว่า เขียนโม่บ่เขียนโม่ โอ้ย <laughs> เอาเลยดำ เอาเลยเอาเลยดำเอาเลยตบเลย เอาเลยดำ เอาเลยดำ เฮ้ยแต่เอาผมดับทบให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม ได้แล้วบักดำคุบไว้ให้แล้ว
เอาไปไฟซะ
คนคุบบ่ได้แต่ว่าหมาคุบได้พี่น้อง เจ็ดอีโม นี่โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ท่าน ตัวตัวใหญ่ มีปีก มีไข่ซุ้มใดปีกปีกตัวแม่แล้วนะ ได้หลายแล้วครับพี่น้อง จะไปครัวแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ตุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับผม